สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ฟอร์ดปทุมอยู่นะคะ วันนี้อาก็ได้อยู่ที่ศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะพบกับอาก็จะไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ Ford เหมือนเดิมเลย วันนี้อาจะพามาดูนะคะในรุ่น Ford Ranger XLT นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายของเขาจะอยู่ที่ 92,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ จะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ ชุดแต่งทั้งหมดรอบคันอาแต่งให้กับลูกค้าฟรีๆเลยนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนะคะ คันนี้อาแต่งเป็นชุดหน้า F-150 Spider ให้กับลูกค้าไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าชุดแต่งทั้งหมดรอบคันอาแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย มาเลยค่ะทุกๆคนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันที่อาแต่งให้กับลูกค้าไปนะคะ ชุดหน้านะคะคันนี้ก็จะเป็นชุดหน้า F-150 Spider นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้า FORD Ford นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ มีให้ทั้งหมด 3 จุดค่ะ ส่วนของตัวนี้นะคะ ชุดหน้า F-150 Spider นะคะ ก็จะประกอบมาด้วยไฟตัว C ค่ะ แล้วก็จะมีตัวซุ้มล้อนะคะ ทางด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้จะมีขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็น ชุดครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟหน้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมกับ Lady Eye นะคะ ตาไฟจะเป็นตาสีแดงค่ะ มาดูในส่วนของสกู๊ปกันบ้างนะคะคันนี้อาก็ติดตั้งเป็น สกู๊ปทรงฟิตนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวม้ามัดแตงนะคะ ให้กับลูกค้าไปค่ะทำสีดำด้านตัดสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถให้กับลูกค้าไปนะคะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของแม็กและยางนะคะคันนี้อาก็ใส่แม็กของ Oasis นะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง Monster AP3 ค่ะ ขนาดของแม็กนะคะคันนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะ ในส่วนของยางนะคะ จะอยู่ที่ 265/70R16 ค่ะ ลายแม็กลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยค่ะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันต่อนะคะ ที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะติดเป็นตัวครอบแต้มโลโก้นะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ ครอบกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ เบ้ามือจับนะคะ ครอบมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ได้ติดตั้งเป็นตัวคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ในส่วนทางด้านบนนะคะ ติดตั้งเป็นชุดราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำด้านล้วนค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะคันนี้ก็ติดฟิล์มนะคะของลาบิน่าให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นลาบิน่ากาเซียนะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ 60% นะคะ รอบคันจะอยู่ที่ 80% ค่ะ ความหนาบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ มาดูในส่วนของสติกเกอร์กันบ้างนะคะมีให้เลือกมากกว่า 40 กว่าลายนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหน ก็สามารถที่จะระบุกับมาได้เลยค่ะ ลายสาดโคนทางด้านหลังนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ มาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ทางด้านหลังนะคะติดตั้งเป็นตัว ตัวนี้ก็จะเป็นชุด roll bar เหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับตัวเบ้ามือจับนะคะ แบบปลายดาบค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ได้ทำการเปลี่ยนกันชนหลังให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นชุดกันชนหลังเหล็กของ Outlander นะคะ มาพร้อมห่วงลากจูงสีแดงค่ะ รุ่น XLT ของเรานะคะ จะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะคะ ให้ทั้งหมด 4 จุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ชุดแต่งคร่าวๆในส่วนของตัวภายนอกรถนะคะ เดี๋ยวอาจะพาไปดูในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ภายในรถนะคะ กุญแจนะคะจะเป็น กุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ แบบพับเก็บได้นะคะ มีให้ทั้งหมด 2 ดอกค่ะ นะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทาค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า มีน้ำหนักเบาค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายจะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสที่มีขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวหน้าจอของเราจะเป็นตัวซิงค์ใหม่นะคะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยค่ะ รองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ หัวเกียร์ของเราหุ้มหนังนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทาค่ะ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ รถรุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เรามีระบบลดการเสี่ยงจากการพลิกคว่ำของรถให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัว ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะคะ กระจกมองข้างของเรานะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ ปรับระดับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ เบาะคนขับนะคะสามารถปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ และก็ปรับพับเอนได้ 2 ทิศทางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวภายในรถนะคะ วันนี้อาก็ขอรีวิวในส่วนของตัวภายในรถ แล้วก็ ชุดแต่งรถทั้งหมดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดชุดแต่งรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ชอบแนวการแต่งแบบนี้ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0992229244 นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์หาอาได้นะคะ ตัวหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายตัวนี้นะคะจะเป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับอาได้เลยอาจัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่งเต็มให้ตามคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้อาก็ขออนุญาตนะคะ ไปส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ